สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง เลขลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะคะ งวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะแนวทางของพ่อสร้างกับมาแตตัววิ่งรูดนะคะ มาแต่ตัววิ่งรูด เพิ่นไหมาเจ็ดกับแปดนะคะ มาเจ็ดกับแปดแนวทางออก เก้าแปดหกห้านะคะ มาแต่แปดนะคะ ให้วิ่งเจ็ดกับแปด มาแปดตัวรองนะคะ แต่ว่าพอสร้างเพิ่นให้เด่นเจ็ดนะคะ เพิ่นจับคู่ให้บ่เขานะคะ มา เก้าแปดนะคะ งวดนี้เขาก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อช่างคมก็ไม่หลายคู่ไม่หลายตัวนะคะ เพิ่นให้มาเทียละหกคู่นะคะผู้ชม งวดวันจันทร์นะคะก็มาแปดสามสามแปดกับเขานะคะ เข้างวดวันจันทร์ งวดวันพุธ มาตะโตวิ่งรูดนะคะ เอาค่ะผู้ชมสำหรับ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบแนวทาง ลาวพัฒนาหรือว่าฮานอยนะคะ แม่หมูกะมีกลุ่มไห้นะคะผู้ชม ท่านใดที่สนใจอยากเข้าไป รับชมใดนะคะ จะมีอาจารย์เพิ่นมาว่างตัวเลขให้นะคะ ทักไลน์แม่หมูมานะคะ คือ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 แปด เก้า สี่ เก้า สอง นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 แปด เก้า สี่ เก้า สอง นะคะ เพื่อสนใจนะคะ อยากเข้ากลุ่มแม่หมู ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะผู้ชม ค่ะเอาค่ะผู้ชมมาโทรหาพ่อช่างคมนำกันเลยนะคะ เอาค่ะผู้ชมมาฟังนำกันค่ะ ฮัลโหลค่ะพ่อสร้าง
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นจังใดเนาะ
ข้าวแต่เลขวิ่ง
มาตะเลกวิ่งนะพอเนาะค่ะ
ครับแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดไปอุบลพุ่น
<laughs> ค่ะ
อืม
โอ้เสียดายเนาะพอเนาะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่ากับเข่าดีเนาะพ่อตัววิ่งรูดก็ถือว่าแม่นนะคะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ เฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้
โอ้เกี่ยวผืออยู่ทุ่งนา
เอาคือได้ไปเกี่ยวผือผือลายป่ะพ่อ
หลายตัวอยู่ข้างวัดป่านี่นะ
อืม เอามาอันตำขายป่ะพ่อหรือว่าเอามาหยัง
โอ้ยตำไส้ละ
โอ้ตำใส่ติพ่อ
ครับ
อืม จ้ะ โอ้ งวดวันจันทร์กับเขาเนาะพ่อเนาะ วันพุธผลรุดเนาะ ค่ะ
ครับผม
ศุกร์นี้จะเป็นจังใดเนาะ ศุกร์นี้เนาะ ค่ะ เอากล่องแม่หมูก็เป็นสีม่วงๆสิเนาะบาดนี้
แต่เก่ามันก็เว้นงวดเดียวกันตัว
ค่ะ เอางวดนี้จะเป็นจังใดเนาะพ่อเนาะ ได้แล้วบ่งวดนี้พ่อ
ได้แล้วครับ
เอาไปนำอยู่บ่อันอาวุธ
ไปเอามาแล้ว
ตำราเอาไปนำอยู่แม่นบ่
เอามาเจ้าโทรมาเอาหลายซ่องแล้ว
ค่ะ โอ้บ่ค่ะโอ้แม่หมูมาสุดท้ายตัวนี้เอามาสุดท้ายก็ลงคือเก่าเนาะพ่อเนาะค่ะ
โอ้เจ้าสองเจ้าสอง
เจ้าสองบ่โอ้เจ้าสองเอาตำเล่าวันศุกร์นี่จะเป็นจังไดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
<coughs> ได้แล้วแม่นบ่เดี๋ยวเด้อพ่อเด้อ
ครับ
แม่แม่หมูเขียนก่อน ลาวพัฒนา พ่อช่างคม งวดวันศุกร์ที่ยี่สิบแม่นบ่พ่อ
ครับยี่สิบ
หกเจ็ด แนวทางมีงวดเขางวดหลุดนะพ่อเนาะ
ครับผม
งวดนี้มาแต่ตัววิ่งรูดวันพุธมาเจ็ดวิ่งรูดมาแปดก็ถือว่าแม่นคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ อ่ะวิ่งรูดยังพ่อ
หกกับเจ็ด
วิ่งรูดหกกับเจ็ด
ครับ
หกกับเจ็ดจ้ะเป็นชุดบนล่างคือเก่านะพ่อ
ครับ
จ้ะ
เอเลขติดกับศูนย์หนึ่งสอง
ติด ศูนย์หนึ่งสอง
ครับผม
ศูนย์หนึ่งสองจ้ะ
จับคู่
จับคู่จ้ะ
หกสอง
หกสอง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งจ้ะ
เจ็ดศูนย์หกศูนย์
เจ็ดศูนย์หกศูนย์
ครับผม สามตัว สามหกศูนย์
ใจเย็นๆใจเย็นพ่อเขาได้ตัวได้ก่อน
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์ จ้า
หนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสอง
ครับ
จ้า
เน้นหลักหก
เน้นหลักหกแล้วพอเนาะ
ครับหกสองกับหกศูนย์
เน้นหลักหก หกสองกับหกศูนย์
ครับสามตัวสามหกศูนย์
อืม ค่ะ
มักหลักศูนย์
มักศูนย์บ่
มักศูนย์มักศูนย์
โอ้ชอบศูนย์ชอบส่วนตัว ชอบศูนย์เนาะค่ะแต่ว่าพอสร้างเพิ่นก็ให้เป็นตัวแท้คือเก่าเนาะค่ะหกคู่นี้นะคะพอสร้างเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาแม่หมูจะทวนในพอสร้างเนาะค่ะลาว
ครับ
ลาวพัฒนานะคะวันศุกร์ที่ยี่สิบกันยายนนะคะวิ่งรูดหกกับเจ็ดแม่นบ่พ่อ
ครับ ครับ
เด่นหกรองเจ็ดแม่นบ่พ่อ
ครับผม
ค่ะตัวติดก็คือศูนย์หนึ่งสองนะคะศูนย์หนึ่งสองจับคู่ให้มีหกหนึ่ง
ครับ
หกสองหกศูนย์นะคะ
ครับ
แล้วก็ เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะพ่อ
ครับ
ค่ะแต่ว่าพอสร้างชอบส่วนตัวเน้นให้หกสองกับหกศูนย์นะพ่อ
ครับ
ค่ะ ก็บ่ บ่หลายคู่บ่หลายตัวนะคะคุณผู้ชมแนวทางของ
ครับ
พ่อสังคมนะคะ
หกคู่คือเก่า
มั่นใจว่าสุข อะไรก็พ่อ
หกคู่หกหางคือเก่า
หกคู่หกหางคือเก่ามั่นใจว่าสุกนี่พ่อมั่นใจบ่
ครับหลุดแล้วก็ต้องเข่าละสุกเนี่ย
อืมฝันดีอยู่บ่คำนวณเลขแล้วฝันดีบ่
ครับผม
เป็นแต่เข่าบ่งวดนี่
โอ้ ฝันเลยฝันเลย
บ่ฝันเลยคำนวณอย่างเดียวแมันบ่พ่อ
ครับผม
อืม บ่ได้ออกไปทางใดแมันบ่มื้อนี้
ไปเฮ็ดงานบันดอน
อืมค่ะไปเฮ็ดงานบันดอนจ้ะ
ครับ ครับ
งานเขาแล้วแม่นบ่
การไปเฮ็ดไฟข้างไว้ล่ะ
อืมไปเฮ็ดไฟค้างไว้
ครับก็สิไปใส่หลอดนี่
จ้ะ
ครับ
อืม ค่ะเอาขึ้นได้ไปเกี่ยวผือ
ไอ้มันบดฝนบ่ตกเด้
โอ้ไปเกี่ยวซอยแม่บ้าน
เบ้ยแม่บ้านบ่มาเอาดอกมีแต่เอาไปให้แม่บ้าน
เอาคือดีแท้พ่อ <laughs> ให้พ่อบ้านไปเอาให้
อ่า
จ้ะโอ้พ่อสร้างนี่ขยันเนาะ เอาอัน ผือไปตำไปตำศาสตร์นำ
ครับ
อืมโอ้
ยามว่างเนี่ย
ยามว่างแต่ว่าบัดนี้หลังจากนี้ก็จะไปเฮ็ดงาน
ครับ
อืมเอาพ่อทวนให้ เอฟ ซี เพิ่นแหน่มีตัวใดแหน่ก็
วิ่งหกกับเจ็ด
วิ่งหกกับเจ็ดนะคะ
จับคู่หกสองหกหนึ่ง
จ้ะ
เจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง
จ้า
เจ็ดศูนย์หกศูนย์
จ้า
สามตัวก็สามหกศูนย์
ค่ะ
หนึ่งหกสอง
จ้า
มักส่วนตัวผมกับหกสองกับหกศูนย์ ครับผม
จ้า ค่ะเอาคำชมพอสร้างเพิ่นก็บอกแล้วนะคะชอบส่วนตัวคือหกสองกับหกศูนย์นะคะผู้ชมเอา
ครับ
กระสันแม่หมูกับขอบคุณพอสร้างเนาะค่ะจะรบกวนพอสร้างเท่านี้นะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพอสร้าง
ครับ
ค่ะ คำชมมาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะงวดวันศุกร์นี้จะเป็นจังใดจะหมานนำพอสร้างคมบ่หรือว่าจังใดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเลขแนวทางมีงวดเข้างวดหลุดนะคะพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันนะคะ เอาค่ะผู้ชมแคปหน้าจอตามนี้นะคะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะคะงวดวันศุกร์ที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะวิ่งรูดหกกับเจ็ดนะคะเป็นชุดบนล่างนะคะตัวติด ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะผู้ชมจับคู่ให้หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองนะคะเอาแม่หมูเขียนผิดแล้วค่ะ เขียนเจ็ดศูนย์ซ้ำกันสองเทื่อนะคะผู้ชม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะแต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวน้ำนะคุณผู้ชม พอสร้างเพิ่นเน้นให้สองคู่นะคะชอบส่วนตัวพ่อช่างนะคะ หกศูนย์ หกสองนะคะพอสร้างว่าเพิ่นก็เน้นหมดทั้งหกคู่แล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเพิ่นสอบส่วนตัวก็คือหกศูนย์กับหกสองนะคะสามตัวสามหกศูนย์ หนึ่งหกสองเน้นที่สามหกศูนย์นะคะ งวดที่ผ่านมากับเขาจะวิ่งนะคะงวดวันพุธเข้าแต่เลขวิ่งนะคะ เข้าแต่วิ่งวิ่งแปดนะคะจากครูไห่บ่ถูกนะคะงวดวันศุกร์นี้พอสร้างเพิ่นว่าเพิ่นก็มั่นใจนะคะมั่นใจคือเก่านะคะแต่ว่าแนวทางก็มีงวดเขางวดหลุดนะคะผู้ชมพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ เอาคุณผู้ชม แม่หมูจะแจ้งข่าวอีกนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบฮานอย ฮานอยหรือว่า ลาวพัฒนานะคะ แม่หมูก็มีกลุ่มไลน์นะคะมีกลุ่ม กลุ่มแม่หมู นะคะกระทักไลน์เข้ามาหาแม่หมูได้นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดเก้าสี่เก้าสองนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ ลาวพัฒนาฮานอยนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวเลขลายแนวทางนะคะจะมีอาจารย์เข้าไปว่างในกลุ่มนะคะผู้ชมไปรับชมกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆไปกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อช่างคมสองทุ่มครึ่งนะคะวันศุกร์ที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ